สวัสดีครับ อันนี้เป็นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ บางคนบอกว่าเลี้ยงยากนะครับสำหรับเพชรเนี่ยเลี้ยงไม่ยากเลยเพื่อนๆ ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ปลูกบำรุงดูแลนะครับ จนกระทั่งแยกนะครับอ่าเจ้าต้นเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยนะครับ มีจำนวนแล้วก็แยกขายนะครับ จริงๆแล้วเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยสำหรับเทคนิควิธีการต่างๆ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ มีอะไรบ้างมาติดตามได้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปต่อนะครับเพื่อนๆต่อจากสี่คลิปที่แล้วนะครับที่เพชรมาแนะนำเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการดูแลเลี้ยงดูนะครับเจ้าตัวเงินไหลมาด่างขาวนะครับคลิปที่แล้วก็จะเป็นการจัดการดินนะครับการจัดการน้ำการจัดการเกี่ยวกับอากาศนะครับแล้วก็วิธีที่จะทำให้เขาเนี่ยต้นยืดยาวนะครับเหมาะกับการนำไปขยายพันธุ์ต่อนะครับอืมอันนั้นก็จะเรียบร้อยไปแล้วเนาะใครที่ยังไม่ได้ติดตามรับชมเพชรก็ฝากกลับไปชมด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปต่อนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเพชรจะมาพูดนะครับอ่าเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับจะมาพูดเกี่ยวกับการดูแลบำรุงนะครับอ่าให้ต้นของเขาเนี่ยโตเติบโตสวยงามแล้วก็มีความยั่งยืนครับอ่าในการที่เราจะดูเลี้ยงดูเจ้าต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับให้เขามีความสวยงามด่างชัดเจนแล้วก็ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ต่อไปเรื่อยๆแน่นอนว่าทำไมต้องบำรุงนะครับเพราะว่าพวกวัสดุปลูกต่างๆนะครับแล้วก็สารอาหารต่างๆเนี่ยที่พืชเขาใช้หล่อเลี้ยงตัวเองเนี่ยอาจจะเสื่อมถอยไปได้เนาะนะครับดังนั้นเราก็จะต้องมีการดูแลนะครับอยากให้เขาสวยเราก็ต้องดูแลใส่ใจเขาต่อเนื่องสำหรับเจ้าตัวเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยวิธีการดูแลนะครับอ่าบำรุงก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกเพื่อนๆนะครับอ่านะครับเพชรก็มาแนะนำดีๆนะครับเทคนิคดีๆอ่านะครับอันดับแรกที่จะแนะนำก็คือเราต้องดูแลบำรุงดินครับเพื่อนๆอ่าโดยดินเนี่ยวันนั้นที่เพชรแนะนำไปแล้วเนาะมันก็จะมีความสมบูรณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับโดยถ้าพื้นฐานดินของเขาดีเนี่ยนะครับอ่าความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยก็จะเกิดแน่ๆนะครับอ่าแต่แน่นอนว่าพอนานๆไปดินมันก็อาจจะเสื่อมได้นะครับเราก็เลยต้องบำรุงตลอดนะครับแล้วก็ต่อเนื่องวิธีบำรุงดินง่ายๆเลยเพื่อนๆสำหรับการเลี้ยงเจ้าเงินไหลมาด่างขาวของเพชรเนี่ยนะครับอ่าก็เพชรจะใช้วิธีบำรุงนะครับโดยการอ่าเติมนะครับเติมหรือว่าใส่อันนี้พูดถึงดินก่อนนะเพื่อนๆนะครับอ่าเติมหรือใส่ปุ๋ยหมักนะครับอ่ามันจะมีอยู่สองส่วนที่เพชรใช้ก็อ่าสลับหนึ่งสัปดาห์หนึ่งบำรุงให้เขาเนี่ยครั้งหนึ่งก็พอแล้วเพื่อนๆนะครับอ่าสิ่งที่เพชรเติมลงไปเพื่อบำรุงดินก็คือมูลวัวครับเพื่อนๆอ่ามูลวัวที่เราซื้อจากร้านขายต้นไม้ทั่วไปนี่แหละนะครับอ่าแต่ต้องใส่ระวังนะใส่ทีละน้อยเพื่อนๆนะครับแต่สม่ำเสมอทุกสัปดาห์เนี่ยถ้าเพื่อนๆลองดูเนี่ยนะครับอ่าก็ เนี่ยเพชรจะก้มให้ดูนิดนึง นะครับ เนี่ยที่โคนเนี่ยนะครับโคนต้นไม้ของเพชรเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีความคล้ำๆหน่อยเพชรก็ก้มเยอะไม่ได้นะเพื่อนๆเนี่ยจะมีรอยใส่มูลวัวอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆลองเดี๋ยวเพชรก้มให้ดูเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับอ่าก็สมมุติว่าเห็นก็แล้วกันเนาะนะครับอันนี้เพชรจะใส่มูลวัวนะครับประมาณสัปดาห์ละครั้งนะครับ ใส่มูลวัวประมาณสัปดาห์ละครั้งเพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นการบำรุงต้นหรือถ้านะครับแต่ถ้ามูลวัวเนี่ยเราต้องใส่อย่างระมัดระวังเพราะใส่เยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้นเขาจะไหม้นะครับแต่ถ้าให้เซฟสุดเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีมูลไส้เดือนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ไปได้เลยนะครับอ่าดังนั้นจะใส่มูลวัวก็ได้ใส่มูลไส้เดือนก็ได้ถ้ามูลไส้เดือนเราไม่ต้องระวังนะครับอ่าก็คือเราไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีพวกความร้อนกรดกำมะถันอะไรอย่างนี้นะครับกลัวว่าเดี๋ยวจะทำให้พวกใบของเจ้าตัวต้นฟิโลเลนไอ้ไม่ใช่โทษทีนะครับ <laughs> ไปฟิโลแล้วเมื่อกี้เพิ่งถ่ายคลิปฟิโลมานะครับโทษทีก็ที่จะทำกลัวว่าเดี๋ยวจะทำให้ใบของเจ้านะครับตัวเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยมันไหม้ได้นะครับอาจจะมีผลต่อต้นได้แต่ถ้าใส่ขี้วัวก็คือต้องระวังแต่ถ้าใส่มูลไส้เดือนเพื่อนๆไม่ต้องระวังเลยครับเพชรเนี่ยใส่เต็มที่เลยนะหลังใส่แล้วก็พรวนพรวนพรวนให้เขาหน่อยนึงนะครับอ่าอันนี้ในการบำรุงโดยปุ๋ยที่เป็นธรรมชาตินะครับหรือว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเพชรจะเพิ่มตัวนี้ไปด้วยเพื่อนๆนะครับปุ๋ยละลายช้านะครับปุ๋ยละลายช้าหรือว่าออสโมนะครับหรือว่าตัวอาจจะเป็นเทอร์โมโค้ดก็ได้ครับแต่ตัวนั้นเนี่ยเนื่องจากมันละลายช้าเราเลยไม่จำเป็นต้องใส่บ่อยครับอ่ะอันนั้นใช้วิธีก็ของเพชรเนี่ยประมาณเดือนหรือสองเดือนนะครับเพื่อนๆถึงจะใส่ครั้งนะครับพวกออสโมหรือว่าเทอร์โมโค้ดเนี่ยนะครับอ่าใส่เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมพรวนดินใส่ปุ๋ยมูลวัวหรือว่ามูลไส้เดือนเมื่อกี้ก็พรวนดินให้เขาหน่อยนึงนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับอ่าเทคนิคที่สองก็คือนะครับหลังจากที่เราใส่พวกปุ๋ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอยากให้ต้นเขาเขียวเขา แข็งแรงเขาต้านทานโรคเนี่ยเพชรจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อนๆนะครับบำรุงเขาด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สัปดาห์ละครั้งเหมือนกันเหมือนที่เพชรแนะนำนะปกติเพชรจะบำรุงเขาทุกวันอาทิตย์ครับเราก็ไม่ได้มีเวลาสม่ำที่จะดูแลเขาจัดการเขาตลอดนะครับก็สัปดาห์ละครั้งพอใช้วันอาทิตย์บางคนอาจจะเป็น วันหยุดหลายๆคนจะเป็นวันหยุดด้วยนะครับอ่าก็ถือว่ามีเวลาใช้เวลาในวันอาทิตย์มาบำรุงดูแลต้นไม้ของเรานะครับอ่าก็จะใช้สูตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมผสมกับพวกนมสดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆผสมนมสดผสม อ่าน้ำหมักมูลวัวผสม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับเพชรเคยทำคลิปไว้แล้วเพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้นะครับอ่าสัดส่วนที่พอเหมาะครับแล้วก็ผสมแล้วก็ใช้รดประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับอ่าหรือบางคนอาจจะใช้วิธีให้ปุ๋ยทางใบก็ได้ครับเพื่อนๆนะครับก็เหมือนกับสูตรปุ๋ยทางใบโดยทั่วไปสูตรเสมออะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อบำรุงต้นบำรุงใบของเขาให้ให้แข็งแรงนะครับอันนั้นก็แล้วแต่แต่สำหรับเพชรเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเพื่อนๆนะครับวิธีของเพชรเนี่ยส่วนมากนะจะเป็นแค่ การบำรุงดินของเขามากกว่า ก็คือการเติมมูลวัวแล้วก็มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็การเติมพวกออสโมหรือว่าเทอร์โมโคสแล้วก็ตัวน้ำหมักนะครับ น้ำหมักอะไรของเราที่เราทำเองก็ได้ หรือว่าซื้อมาก็ได้ พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะครับ แต่เน้นว่านะครับพวกนี้ก็ควรที่จะบำรุงทุกทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งเพื่อเป็นความสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นสารอาหารที่จะคอยหล่อเลี้ยงพืชของเรานะครับ เราก็ต้องมีความใส่ใจระดับหนึ่งนะเพื่อนๆ แต่ไม่จำเป็นต้องแบบเออจะใส่ใจต้องทั้งวี่ทั้งวันอะไรอย่างนี้ก็มันจะเสียเวลาจนเกินไปเนาะ เพราะสำหรับคนที่ต้องทำงานด้วยอะไรไปด้วยเนี่ยเพชรว่ามันเป็นอะไรที่วุ่นวายแล้วก็ยุ่งยากมากๆ ดังนั้นเราเลี้ยงพืชเราดูแล เราปลูกอะไรเราทำให้ส่วนหนึ่งนะให้เขามีความสุขแล้วก็เราก็รู้สึกแฮปปี้ด้วย ถ้าเรามีความสุขเขามีความสุขเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ย มีความอยากที่จะเลี้ยงนะครับ อยากที่จะปลูกพืช ถ้าสมมุติเราปลูกพืชเพื่อความสบายใจแล้วเราเกิดท้อเกิดความเบื่อหน่ายเนี่ยเราก็จะไม่รู้จะไปทำไปทำไมเนาะนะครับอ่ะหลักๆเนาะเราจะปลูกขายอะไรก็แล้วแต่หรือยังไงก็แล้วแต่แต่เชื่อว่าคนที่เลี้ยงไม้เป็นคนที่อย่างน้อยเป็นคนที่รักในสายนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูแลไม่ว่าไม่ใช่แค่เจ้าตัว เงินไหลมาด่างขาวเท่านั้นนะครับ ไม้อื่นๆเหมือนกันนะครับเชื่อว่าคนที่มีจิตใจรักต้นไม้เนี่ยจะไปจะดูแลแล้วก็ประคับประคองทนุถนอมเขาเป็นอย่างดีนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆนะครับไม่ไม่พูดมากละอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะมือใหม่เนาะนะครับอาจจะดูแลเลี้ยงดูนะครับเจ้าตัวเงินไหลมาด่างขาวนะครับยังไงให้เขามีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับอ่าแล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าเพียงแรกเริ่มนะครับต้องดูแลเขาให้เติบโตสวยงามต่อๆไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าใครมีโอกาสต่อยอดขยายพันธุ์ทำขายก็แล้วแต่ครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเพชรก็ขอจบเพียงเท่านี้นะยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้กันแล้วเดี๋ยวเรื่องต่อไปคลิปต่อไป อี พี ต่อไปเพชรจะมาพูดอะไรต่อเกี่ยวกับเจ้าตัวเงินไหลมาด่างขาวนะครับก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ